พสกนิกรชาวราชบุรีทุกหมู่เหล่า ร่วมทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา ณ ริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนา อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี นายณรงค์ครองชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ หกสิบสาม รูป และปล่อยพันธุ์ปลา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ที่บริเวณริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนา อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี ในกิจกรรม เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสมหามงคลเจริญพระชนมายุ หกสิบสอง พรรษา นำโดย ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรี รองนายกเทศบาลเมืองราชบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี หน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมถึงประชาชนทั่วไป เข้าร่วมกิจกรรมตักบาตรปล่อยพันธุ์ปลาเป็นจำนวนมาก เหล่าข้าราชการทุกหมู่เหล่าร่วมถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารโดยพร้อมเพรียงกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ โดมสนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรี นายณรงค์ครองชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสมหามงคล เจริญพระชนมายุ หกสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีข้าราชการ พ่อค้า นักเรียน นักศึกษา ประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมในพิธี โอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้นำกล่าวถวายพระพร ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ นำความร่มเย็นเป็นสุขแก่ปวงชนชาวไทย พร้อมร่วมกันร้องเพลงถวายราชสดุดีต่อหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เพื่อเป็นการจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระเจ้าณรงค์ครองชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือน ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันอยู่ณที่นี้ และในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ มีความปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมกันแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เทิดพระเกียรติคุณใต้ฝ่าละอองพระบาท
เอฟ สมาร์ท เตรียมเดินสายโรดโชว์ ธุรกิจตู้เติมเงิน สามหมื่นห้าพัน ตู้ทั่วประเทศ พร้อมเข้าตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงแรมโกลเด้นซิตี้ ราชบุรี นายพงษ์ชัย อมตานนท์ กรรมการและประธานกรรมการบริหารบริษัท ฟอร์สมาร์ท เซอร์วิส จำกัดมหาชน หรือ เอฟ สมาร์ท ผู้ดำเนินธุรกิจให้บริการเติมเงินโทรศัพท์มือถือและบริการชำระเงินออนไลน์ผ่านเครื่องชำระอัตโนมัติ ภายใต้เครื่องหมายการค้าบุญเติมกล่าวว่า บริษัทมีความพร้อมที่จะเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ โดยมีวัตถุประสงค์ต้องการระดมทุนบริษัทให้มาลงทุนในการขยายจำนวนตู้เติมเงินบุญเติมให้ครบทั่วประเทศ สามหมื่นห้าพัน ตู้ ให้มีการบริการในตู้เติมเงินบุญเติมจำนวน ห้าสิบสาม รายการ อาทิเช่น บริการเติมเงินมือถือ บริการเติมเกม ดูดวงและอื่นๆ นอกจากนี้บริษัทยังได้พยายามพัฒนาเทคโนโลยีและบริการเพื่อให้รองรับความทันสมัยของโทรศัพท์มือถือและแอปพลิเคชันที่ทันสมัยอยู่เสมอ เพื่อเป็นการพัฒนาสินค้าใหม่ๆและเป็นการต่อยอดธุรกิจ โดยล่าสุดได้เตรียมให้บริการบุญเติมเคาน์เตอร์เซอร์วิสที่สามารถเติมเงินโทรศัพท์มือถือ โอนเงิน ชำระบัตรเครดิต และการจ่ายชำระค่าสาธารณูปโภคในเครื่องเดียวกัน สำหรับร้านค้าทั่วไปที่คาดว่าจะสามารถให้บริการในไตรมาส สาม ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทางด้านนายสมภพศักดิ์พันพนม ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Asset Pro Management จำกัดกล่าวว่า ได้เตรียม เอฟ Smart เดินสายนำเสนอข้อมูลให้แก่นักลงทุน ก่อนการเสนอขายหุ้นสามัญ เพิ่มทุนต่อประชาชนครั้งแรก ซึ่งมีจำนวน เจ็ด จังหวัด ได้แก่ ชลบุรี นครราชสีมา ขอนแก่น เชียงใหม่ ราชบุรี สงขลา และปิดท้ายที่กรุงเทพมหานคร จุดประสงค์เพื่อให้นักลงทุนได้รับข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนจากผู้บริหารของบริษัทโดยตรง เพื่อจะช่วยสร้างความเข้าใจในธุรกิจตู้เติมเงินออนไลน์ที่ FSMART เป็นผู้นำธุรกิจให้แก่นักลงทุนมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ตู้เติมเงินตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้บริการได้อย่างครบถ้วน รวมถึงยังมีการพัฒนารูปแบบการให้บริการที่หลากหลาย และรูปแบบให้บริการประเภทใหม่ๆ เพื่อเป็นการสร้างโอกาส สร้างรายได้ให้มากขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อผลการประกอบการให้มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องในอนาคตอีกด้วย ในส่วนของนายสมภพ กีรสุนทรพงศ์ กรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชนกล่าวว่า โรดโชว์เป็นการให้ข้อมูลเชิงลึกกับนักลงทุนรายย่อย ที่จะส่งผลให้มีความเข้าใจถึงรายละเอียดในการดำเนินธุรกิจ รวมไปถึงแผนงานในการดำเนินการปัจจุบันและแผนงานในอนาคตของ FSMART มากขึ้น เพื่อแสดงให้เห็นศักยภาพในการดำเนินงาน ถือว่าเป็นจุดที่สนใจที่ทำให้นักลงทุนตอบรับได้เป็นอย่างดี ทั้งในด้านการร่วมรับฟังข้อมูลต่อเนื่อง ไปจนถึงวันที่มีการเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ อย่างเป็นทางการและอย่างเป็นระบบ ในการเดินหน้าธุรกิจตู้เติมเงินบุญเติมต่อไป
สวัสดีครับ ก็ขอขอบขอบคุณนะครับพี่น้องชาว ราชบุรี แล้วก็นักลงทุนชาวราชบุรีนะครับ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมฟังโรดโชว์ ของบริษัทเอ่อ เอฟ Smart ในวันนี้นะครับ เราเป็นผู้ประกอบการที่ทำทางด้านของเป็นตัวกลางรับเติมเงิน แล้วก็รับชำระเงินนะครับ ของตู้ยี่ห้อบุญเติม ซึ่งเป็นตู้สีส้มนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเอ่อ ในเดือนหกนะครับ กลางปีที่ผ่านมาเรามีตู้อยู่ทั่วประเทศเนี่ย สามหมื่นเจ็ดพัน ตู้ แล้วก็เป้าหมายปีนี้ของเราคือ สี่หมื่น ตู้นะครับ ปีหน้าเราก็วางแผนว่าจะเพิ่มขึ้นไปอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน ตู้ หรือเป็นตัวเลขที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ตู้ ซึ่งผลประกอบการล่าสุดนะครับ ที่เรามีการยื่น filing ไตรมาสหนึ่งก็ยังเป็นไปตามเป้าหมายนะครับ เมื่อเปรียบเทียบอัตราการเติบโต เรายังมีอัตราการเติบโตอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบไตรมาสต่อไตรมาสนะครับ สำหรับการระดมทุนในครั้งนี้นะครับ เราก็จะมีหุ้นออกใหม่ ทั้งหมด สองร้อย ล้านหุ้นนะครับ แต่โดยเงื่อนไขของเราคือเนื่องจากเราเป็นบริษัทลูกของบริษัท ฟอร์ด นะครับ ดังนั้นเราจึงขอมติจากคณะกรรมการในการ spin off นะครับ โดยที่จะมีการแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเราจะให้สิทธิ์กับหุ้น ฟอร์ด เนี่ย ในการซื้อหุ้นของเรานะครับ จำนวน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าของ สองร้อย ล้านหุ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เหลือก็คือมีการ ไอ พี โอ นะครับ ส่วนมูลค่าพาของเราคือที่ ห้าสิบ สตางค์นะครับ สำหรับราคา ไอ พี โอ ก็คงต้องมีการติดตามเพื่อดูว่าราคาที่เราจะนำเสนอขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วัตถุประสงค์หลักของการระดมเงิน ในครั้งนี้นะครับ เพื่อที่นำเงินมาใช้ในการขยายตู้เติมเงินนะครับ เนื่องจากธุรกิจของเราเป็นธุรกิจแฟรนไชส์เรามีการซื้อตู้มานะครับ แล้วก็ปล่อยให้กับนักลงทุนในราคาแฟรนไชส์ที่ ห้าพัน บาทต่อตู้ แล้วก็เราดูแลรับผิดชอบให้ตลอดชีวิตในเรื่องของค่าอะไหล่นะครับ แล้วก็มีการแบ่งผลตอบแทนให้กับผู้ลงทุนเป็นประจำทุกๆเดือนนะครับ ส่วนที่สองก็คือเป็นในเรื่องของการที่เอาเงินมาใช้ในการเป็นทุนหมุนเวียนนะครับ รวมถึงการคิดค้นตู้ประเภทใหม่ๆออกมานะครับ ซึ่งไม่เกินเดือนกันยายนเราก็จะมีตู้ประเภทใหม่ออกมา ซึ่งเราเรียกว่าบุญเติมเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ แล้วก็ขยายตลาดให้กับทางธุรกิจของ For Smart นะครับ รวมถึงตู้ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นตู้ Vending Machine หรือตู้น้ำดื่มนะครับ ซึ่งตู้ที่ออกมาทุกๆตู้เนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์ก็คือสามารถเติมเงินออนไลน์ได้ด้วย รวมถึงเติมเกม แล้วก็เติมรายการต่างๆ ปัจจุบันตู้บุญเติมของเราเนี่ยมีรายการหน้าตู้อยู่ สี่สิบ กว่ารายการนะครับ แล้วก็รองรับได้ สาม ภาษานะฮะ ก็คือทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาพม่า ตู้ของเราเนี่ยรับได้ทั้งเหรียญ แล้วก็ได้รับทั้งทั้งแบงค์นะครับ โดยเริ่มต้น เติมเงินที่ สิบ บาท สูงสุดที่ หนึ่งพัน หนึ่งพัน บาทนะครับ ตู้ของเราเป็นตู้ลักษณะที่เรียกว่าเป็นตู้เติมเงินออนไลน์ ดังนั้นก็คือมีความแม่นยำสูงนะฮะ ภายใน สาม วินาทีก็จะได้รับการยืนยันกลับ เนื่องจากระบบของเราเนี่ยเป็นการต่อกับคอมพิวเตอร์หลังบ้าน ซึ่งในจุดดังกล่าวเองก็จะทำให้ผู้ลงทุนเองเอ่อสามารถลงทุนได้อย่างสบายใจ เพราะเรายังมีอัตราการเติบโตที่แข็งแรงแล้วก็ยั่งยืนในอนาคต นะครับ
โครงการฝึกอบรมเยาวชนในสถานศึกษาเพื่อป้องกันและระงับอัคคีภัยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ เทศบาลเมืองราชบุรี อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นายอัครเดช แพรพิรมรัตน์ ปลัดเทศบาลเมืองราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมเยาวชนในสถานศึกษาเพื่อป้องกันและระงับอัคคีภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีรองนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี ประธานสภา รองประธานสภา สมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้อำนวยการสถานศึกษาทั้ง ห้า แห่ง นางบังอ่อนมโนน้อม หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป รักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และผู้อำนวยการสถานศึกษาทั้ง ห้า แห่ง ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการอบรม อัคคีภัยเป็นภัยที่มีความรุนแรง สร้างความเสียหายให้แก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นจำนวนมาก อัคคีภัยเป็นภัยที่มีความรุนแรง สร้างความเสียหายกับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นจำนวนมาก เทศบาลจำเป็นต้องมีมาตรการที่จะลดความสูญเสียที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการพัฒนาและส่งเสริมเยาวชนในโรงเรียนเขตเทศบาลเมือง หากเยาวชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย ก็จะสามารถลดความสูญเสียได้ เทศบาลเมืองราชบุรีได้ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมให้เยาวชน มีความรู้มีประสบการณ์ สามารถป้องกันและระงับอัคคีภัยในเบื้องต้นได้อย่างมีประสิทธิภาพตามหลักวิชาการ จึงได้จัดอบรมให้กับเยาวชนในโรงเรียนภายในเขตเทศบาลทั้ง ห้า โรงเรียน ทั้งนี้เพื่อให้เยาวชนในสถานศึกษาได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระเบียบ กฎหมาย มาตรการ และเทคนิควิชาที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย และเพื่อให้เยาวชนได้ตระหนักถึงความสำคัญในการป้องกันและระงับอัคคีภัย มีการเรียนรู้หลักการระงับอัคคีภัยเบื้องต้น เพื่อความปลอดภัยทั้งในชีวิตและทรัพย์สิน โดยมีวิทยากรจากโรงพยาบาลราชบุรี ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และวิทยากรจากงานป้องกันเทศบาลเมืองราชบุรี ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับการดับเพลิง โดยใช้เครื่องมือดับเพลิงชนิดต่างๆ และการใช้ถังเคมีดับเพลิง ร่วมให้ความรู้และทักษะในการป้องกันและระงับอัคคีภัย ให้กับเยาวชนในเขตเทศบาลเมืองราชบุรี ประกอบด้วยนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งถึงโรงเรียนเทศบาลห้า จำนวน สองร้อยห้าสิบ คน ซึ่งนอกจากจะเป็นการสร้างเสริมความรู้แล้ว ยังเป็นการสร้างความสนุกสนานในการอบรมในครั้งนี้อีกด้วย
เปิดโครงการฝึกอบรมเยาวชนในสถานศึกษาเพื่อป้องกันและระงับอัคคีภัย ประจำปีพศสองห้าเจ็ดในวันนี้ นับเป็นโอกาสอันดีที่ผู้เข้ารับการฝึกอบรม จะได้รับความรู้ในการป้องกันและระงับอัคคีภัย และหลักการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีจัดพิธีเปิดโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนและเยาวชนด้วยพระธรรม เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ วัดเขาวังพระอารามหลวง ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นายสุพรชัยจิตตุรังอาภรณ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เป็นประธานกล่าวเปิดพิธีโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม นักเรียนนักศึกษาและเยาวชนด้วยพระธรรม ซึ่งมีผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ท่านพระมหาสุภวัฒน์สุภัทโท เป็นประธานร่วมในพิธี เนื่องด้วยนโยบายด้านสังคมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เพื่อพัฒนาส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้มีการพัฒนาด้านจิตใจให้กับนักเรียนนักศึกษาและเยาวชนด้วยการบริหารเจริญปัญญา เพื่อให้เกิดความสงบความสุข และจะทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจ มองเห็นคุณค่าของพระพุทธศาสนา สามารถนำหลักพุทธธรรมไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข รู้จักรับผิดชอบดูแลตนเองใส่ใจต่อครอบครัวตามหน้าที่ของตนเองอย่างถูกต้องสมบูรณ์ ส่วนที่ผ่านมามีผู้เข้าร่วมจำนวน ห้า รุ่น รวม หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมมีความรู้ความเข้าใจ มีจิตสำนึกในการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปประพฤติปฏิบัติตนในการดำรงชีวิตประจำวันอย่างมีความสุข ส่งเสริมปลูกฝัง และยกระดับมาตรฐานคุณธรรมจริยธรรมแก่เด็กและเยาวชน เสริมสร้างให้เยาวชนเป็นผู้มีคุณธรรมพื้นฐานตามหลักธรรมพระพุทธศาสนาต่อไป สำหรับการอบรมในครั้งนี้ จะเป็นการอบรมครั้งที่ สี่ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยจะมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน สามร้อยแปดสิบสอง คน จากโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนี ที่จะเข้ารับการอบรมในครั้งนี้
สำหรับนักเรียนนักศึกษาและเยาวชนด้วยพระธรรม ก็เป็นโครงการนี้นะครับ ก็เป็นนโยบายของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีที่คณะผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ในการที่จะส่งเสริมบำรุงศาสนาบำรุงรักษาศิลปะจารีตประเพณีตลอดจนภูมิปัญญาท้องถิ่นและก็วัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่น ให้มีความเจริญก้าวหน้า ทางด้านวัตถุ
ติดตามรับชมข่าวสารย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท HCBB ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอช ซี ที วี เชน สอบถามพื้นที่ให้บริการได้ที่ ศูนย์ สาม สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง หก สอง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก แปด หนึ่ง สอง สี่ แปด